ครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สุคนนะครับผม มามือนี่ซอยจุ ร้านเด็ด ร้านเด็ดสั่งมาได้พี่น้องนี่สั่งมากับเจียวขมขม เจียวขมขม นี่ เอามาตกแต่งจักหน่อย นี่นี่ซอยจุซอยจุ โอ้โหอู้ตับ ใช้มือนะใช้มือนะ เนื้อสดๆอันนี้ออกไปก่อนนะถ้วยเจียวออกไปก่อน แล้วเข้ามาไกลๆนี่นะ
ไอ้ตุ้ยปิดประตูให้ลูกยุงเข้าลูกน่ะ
เอ อ โอ้โห
ปิดประตูให้ลูกยุงเข้า
ซอยจุอันนี้ซอยจุ
ยุงจะกัดหนูน่ะปิดประตูให้ลูกปิดประตูลูก
ซอยจุซอยจุเครื่องในเอาไว้น้ำกันเครื่องในไว้นี่เอา เครื่องในไว้นี่ เอามาเลี้ยงหน่อย ใช้มือนะใช้มือนะ เพิ่ง สุดยอดนะนี่พี่เพื่อนร้านนี้อร่อยนะ ร้านป้านี่สุดยอดเลยแหละคลองหลวงนี่สุดยอด
ถ่ายหัวร้านเยอะๆลูก
เราถ่ายไกลๆก็มองเห็นแล้วนี่
พี่เพื่อนมา
เออเขาขึ้นลงขึ้นลง
นี่โอ้โหนี่ <coughs> อันนี้เขาเรียกว่าชุดใหญ่ชุดใหญ่อันนี้ชุดใหญ่ ชุดใหญ่ชุดใหญ่โอ้โห สุดยอด สุดยอด เอานี้โรยเอาอันนี้ใส่เจียวด้วยเอา มา เบื้องที่ละอันนี้ใส่เจียวเอาผักนี่ใส่เจียวเพิ่มไปอีกเอา สุดยอด อันนี้ น้ำจิ้ม มาเบิ่งไกลๆเบิ่ง สุดอีหลี เจียวเจียวขม
เอา
เบิ่งเหนียว อู้
เอาน้ำมาให้
เจียวขม เป็นเมนูกับแก้มอย่างดี กับแก้มอย่างดี อู้ สุดยอดดีว่ะ <coughs> เห็นบ่นี่เห็นสัตว์บ่ เอามือเอามือเอามือตูดจุทั้งหลังมันเบิ่ง อันนี้จานแบ่งไปเอา จานแบ่งตากล้องอันนี้จานแบ่งช่างเพลิน มาอันนี้ต้มต้มอันนี้ก็ต้มขมเหมือนกัน ต้มขมนี่สั่งมาไม่ได้แบบเด็ดๆจริงๆมีหม้อไฟได้เฮาเนี่ยแต่ว่าเฮาคือบ่มีหม้อไฟว่ะบ่ได้ล้างนี่เนาะ เบิ่งนี่มาเบิ่งใกล้ๆนี่ นี่โอ้ยต้มเครื่องใน เป็นได กินนี่ก็สุดยอดแล้ว
เอาอีกมาเต็ม
มาเบิ่งมาซิมซอยจูเบิ่งบาดนี่ ซอยจูเบิ่งซิมซอยจูเบิ่งมาพี่น้องมา มาซิมซอยจุ คำเน้นๆจังบาดนึง ซอยจุ มาเบิ่งเจียวนี่โอ้เจียวนี่ไข่คักอีหลีว่าเจียว มา อู้ อืม ยังคือเก่าแห้ง ไอ้เบิ้งตับจะแบบมึง ตับมาพูดแต่ว่า มึงพี่น้องมึง อันนี้ใส่ <coughs> ผักขี้เหนียวว่าวายาวเผ็ดปานไหนแล้วก็ยังเผ็ดคือเก่าอยู่วะ มา อู้ อืม อืม สุดยอด อืม ให้ผมสดต้มไม่บาง อืม ต้มเครื่องใน <coughs> พวกใส่พวกเครื่องใน มา อืม มึง จะข้ามกันนะ อืมเอาเอาตอนยังไงมึง จะข้ามมึงตอนยังไง อืม ปกติสิบสั่งเราเผ็ดเด้ แต่ว่านี่เราเอาเผ็ดคักขนาดวะ มือนี่แบบแสบตูดไปเลยนะมึงเนี่ย ลืมลืมเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> ลืมแกะก่อย อืมเดี๋ยวเดี๋ยว ลืมแกะก่อย อันนี้ก้อยขม ก้อยเลือด อืมมึง ก้อยเลือดมันพูดแต่บ้านเนี่ย ใส่เบิ้งซิมก้อยเลือดได้บาทมึง อู้ มึงกันนะ โอ้มา <coughs> ก้อยเลือดได้เนี่ย อืม ความขมนี่ สุดยอด มาคำขอจะบาทมึง อุ้ย สุดยอดเลยกันโดนโดนกินนะมา สุดยอด
ลองชิมเบิ้ง
เฮ็ดดีให้ห้าง ไปเปลี่ยนเสื้อ
สุดยอดครับ สะพานขาว คลองหนึ่งปทุมธานี
ลองชิมมึง
ซอยจุ สุดยอด โอ้ย มื้อนี้ก็โอชะดีอยู่ คนเดียวเนาะ <laughs> คนเดียวก็กินได้นะพี่น้องเนาะ ก้อยขมต้มแซ่บมื้อนี้ สุดยอดคือกันนะพี่น้องเมนู สั่งเอาเหมือนบ่ได้เฮ็ดเองครับ คันเทน่าบักใหญ่ มาคันเทน่า อืม แซ่บ หมากันได้ <coughs> เล่นไปเล่นมา ได้กิน มีเด้อสูเด้อ ซอยจุ จวดดีแต่ว่าเกี๊ยวเพชรมั้งวะบ่ได้ผมกินบ่ได้คันเพชรยัง บ่ผ่าน อืม อืม เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีอย่างไร นะครับ สวัสดีครับผม